หาดคลองโตบครับ ในบรรยากาศกับเป็นโขดหิน กับเป็นโขดหินในนี้ด้านนี้เป็นชายหาดครับ ด้านหน้าที่เลยมาไกลๆนู้นเป็นเกาะห้าครับ เกาะห้าแต่เห็นมาล่างๆแล้วนู้นเป็นเกาะพีพีครับนู้น เห็นล่างๆเลยครับสวยอย่างนี้ครับ นี่อยู่ตำบลเกาะลันตาเยอะเขตแดนกับระหว่างตำบลเกาะลันตาเยอะ กับตำบลท่ากระดานครับนี่อยู่ระหว่างเขตแดนเลยในหาดคลองโตบนี่ครับ นู่นครับ ด้านนู้นเป็นท่าเรือเขาขึ้นน้ำปลาอยู่ครับนู่น พังหมดเลยครับเขื่อนสัตว์ กับนกห้าปลา นู่นกับด้านนู้น ก็พีพีครับนู่น เห็นไหมครับ อาจจะไม่ไกลชัดแต่ร่างๆไปเห็นกับว่าก็พีก็พีพีอยู่ด้านนู้น อยู่กลางทะเลเลยครับเลย ทะเลปนี้มันก็น่ากลัวครับมันก็มีเกาะอยู่โดดๆกลางทะเลเลยครับ นู้นเลยนู้นเกาะห้านู้นครับ ตั้งโดดๆอยู่กลางทะเลเลยครับอันเดียวเลย ด้านนู้นนะเป็นเป็นเกาะโรก เกาะโรกเกาะดานผมไม่แน่ใจกันครับ เห็นมาร่างๆ ไม่เคยไปที่กับด้านนู้นก็นี่ เกาะห้านี่ส่วนมากก็จะไปดำน้ำ ตกปลาครับเลยดำน้ำเลยปะการัง มาเที่ยวได้กับตำบลเกาะลันตาเย้ยอำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ครับ หาดเยอะมากกับเกาะลันตา ทางนาโกลังโกกับมีหาด นี่เดี๋ยวหาดคลองโตกับมาได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องเลยครับเป็นกุ้งหอยปูปลาพาเที่ยวครับ อย่าลืมกดเข้าไปเลยกันครับ สำหรับคลิปนี้ นู่นครับหนังกินไก่อะไร